สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูเหรียญเกจิอาจารย์ดังในเมืองสุรินทร์นะครับ วัดประชาสังคมบ้านซาด ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ชื่อหลวงพ่อบุญจันทร์กตาสิโลนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ มีตัวย่อจออยู่ข้างหน้า คือเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์นะครับ มีทั้งหมดหลายรุ่น แต่วันนี้จะเอารุ่นแรกมาให้ชมนะครับ เผื่อท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังในเขตเมืองสุรินทร์นะครับ เหรียญของท่านมีทั้งหมดหลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรก เหรียญแรกของท่านนะครับ ที่ออกนะครับ อยู่ข้างหน้านี้มีทั้งหมดหลายรุ่นนะครับ มีที่ท่านออกเหรียญมาเยอะแยะนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เผื่อท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะบูชานะครับ หาเช่าบูชาได้ในเขตอำเภอชุมพลบุรีนะครับ เหรียญนี้ผมสะสมไว้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อมีทุกรุ่นนะครับ สวยงามมากนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ จะมารีวิวให้ดูนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์นะครับ พระครูบุญจันทร์กตะสิโล วัดประชาสังคมบ้านซาด อำเภอชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เผื่อท่านใดที่ยังไม่รู้จัก ก็ลองมาแวะมาชมดูได้นะครับ หรือสอบถามได้นะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ดังในเขตอีสานใต้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ